สวัสดีครับ วันนี้กวางพาชาว Like บุรีมาอยู่ที่ชุมชนบางกระดี่นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีนักศึกษาจิตอาสาอยู่กลุ่มหนึ่งครับ เขาจะมาทำประโยชน์เพื่อชุมชนที่นี่ เอาเป็นว่าวันนี้เขาจะมาทำประโยชน์อะไรนั้น เราจะไปติดตามการทำงานของพวกเขากันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้กวางนั่งอยู่กับอาจารย์วิภาวดีเกษมสรรหรือว่าอาจารย์แอปของเรานะครับ ซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งโครงการค่ายกิจกรรมเด็กแก๊งของเรานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้อาจารย์พูดถึงวัตถุประสงค์หลักๆนะครับของกิจกรรมค่ายเด็กแก๊งนะครับ
ค่ะค่าย The Gang นะคะ ถ้าถ้าต้องก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดถึงชื่อ The Gang ก่อนนะคะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ค่ายนี้ค่ายแรกนะคะที่มานี่เป็นค่ายครั้งที่
ครับ
สิบสอง แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งการเกิดขึ้นของ The Gang เนี่ยก็คือการรวมตัวกันนะคะของกลุ่มอาจารย์นะคะ ในสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์นะคะก็คือของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์นะคะ
ครับ
ในการที่จะนำนักศึกษาเนี่ยนะคะไปออกค่ายก็คือการทำค่ายเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าค่ายสื่อกับค่ายสร้าง ค่ายสื่อเนื่องจากเราเป็นคณะนิเทศศาสตร์ ดังนั้นเนี่ยความ
ครับเกี่ยวกับสื่อมวลชน
ความถนัดของเราเนี่ยก็คือการทำสื่อ
ครับ
ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีทัศน์เป็นอะไรต่างๆนะคะ สารคดีหนังสั้นหรืออะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยก็คือในในส่วนแรกเนี่ยค่ายสื่อเนี่ยก็จะมีวิชาเรียน
ครับ
รองรับนะคะ ก็คือวิชาผลิตสื่อชุมชน
อืม
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยพอผลิตสื่อชุมชนเนี่ยก็จะนำนักศึกษาเนี่ยมาลงพื้นที่
ครับ
ค่ะ ซึ่งในค่ายนี้ค่ายที่ สิบสอง ของเราเนี่ยนะคะ เรามาที่บางกะดี
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นชุมชนมอญซึ่งมีวัฒนธรรมดังนั้นนักศึกษาก็จะลงพื้นที่วันแรกเนี่ยก็คือลงวิเคราะห์ชุมชนก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะในส่วนต่างๆตามทฤษฎีที่เขาเรียนมาก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ประชุมการวางแผนแล้วก็ผลิตสื่อนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เขาทำเป็นหนังสั้นนะคะ เป็นหนังสั้นให้สำหรับชุมชนไว้ใช้ต่อไปนะคะ
อืม
แล้วอันที่สองนะคะก็คือค่ายสร้าง ค่ายสร้างนี่ก็คือเนื่องจากว่าค่ายเดอะแก๊งเนี่ยพอถึงค่ายที่ สิบสอง ในความเข้มแข็งของตัวค่ายเองเนี่ย
ครับ
ก็เพิ่มมากขึ้นดังนั้นจะไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาที่เรียนในวิชานี้นะคะ แต่ก็จะมีรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว
อืม
หรือว่าเป็นนักศึกษากลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ลงวิชานี้นะคะแต่ว่าเขาก็จะมาแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้เรียนในวิชาก็จะไม่ไม่ได้รู้กระบวนการอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
ดังนั้นเขาก็จะมีส่วนช่วยในการทำค่ายสร้างก็คือในครั้งนี้ก็คือไปทาสีแล้วก็วาดรูปกีฬาต่างๆที่ที่โรงเรียนวัดบางกะดีค่ะ
อืม
ก็คือในลักษณะว่าไปทำงานอื่นไป แต่ว่าก็ทั้งสองค่ายเนี่ยก็จะเขาเรียก
ว่าทั้งค่ายสื่อและค่ายสร้างก็จะมาด้วยกันค่ะ
เป็นขั้นตอนกระบวนการผลิตสื่อชุมชนของนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกครับว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อมาสำรวจวิเคราะห์ข้อมูลนะครับในชุมชนทั้งหมด แล้วนำมาวิเคราะห์ว่าทางชุมชนนั้นยังคงต้องการอะไรอยู่บ้างนะครับ ในที่สุดนะครับเขาก็ได้ข้อมูลที่จะนำมาทำเป็นภาพยนตร์สั้นนะครับให้กับชุมชนเพื่อใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปได้ด้วยครับ วันนี้ผมกวางณภัทรก็ได้หนูนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตหมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ